สวัสดีครับ อยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ มาดูเจ้าดีวิลอน หรือว่าดูซาน พี่น้องนี่ ปรับพื้นที่ครับ เตรียมที่จะถมสระนะ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ลงปลาก่อนวันนี้ วันนี้น่าจะลงดินด้วยแล้วก็ลงปลาด้วยครับ ปนกันอยู่ตรงนี้แหละวันนี้ <laughs> ดูซาน DX 220 ครับ รถขุดขนาด 22 ตัน แม่สียังแจ่มอยู่เลยพี่น้องนี่ สีสวยครับ ทำงานอยู่ในวัดนี่ สีส้มนี่ถือว่าเข้ากับวัดครับ ทีมงานหจก.ไบโอพลังไทยจัดให้ครับนี่ คันหนึ่งกำลังเดินมาสมทบแล้ว แคเรียสองตัว โรลเลอร์เจ็ดตัวครับ ถือว่ารูปร่างนี่สวยงามพี่น้อง แหวกหน่อยลูกพี่ นัดไปบอกแกแหวกตรงนั้น มันจะได้หว่านแหแหวกออกมาเลย โครมมานี่เลย <laughs> มาดูฝั่งนี้กันบ้างเพื่อนๆ นี่ ดีวิลอน ดีวิลอนฝั่งนี้ก็ทำการนะครับ จะลงไปเคลียร์เศษไม้พี่น้องนะครับ ตบเศษไม้เข้ามาครับ เพื่อที่จะทำการหว่านแหนะครับ วันนี้ลงปลาบาทละ 200 ครับนี่ เรือนี่ลอยคอรอหมดแล้วนะครับ แหนี้ก็จะได้ยืนข้างๆ นะ ยืนริมน้ำพี่น้องนะครับนะ โอ้ ปลาผุด แหนี้แหใหญ่ครับนี่ ต้องเอาดินกลบๆ ก่อนนะ เดี๋ยวปลาจะมุดเข้ามาในนี้นะครับ เดี๋ยวจะไม่คุ้มค่าบัตรพี่น้องนะครับ ยังไงปลาเข้ามาแน่นอนนะครับ อยู่กับรถขุดดีวิลอนครับ บายดูซาน ทีมงานไบโอพลังไทยเพื่อนๆครับนี่ เดี๋ยวลูกพี่แกกำลังจะทำทางลงไปนะ เดี๋ยวไปเขี่ยกิ่งไม้ครับ หรือว่าเอาดินถมไปเลยก็ได้ครับนี่ มาดูวิธีของคนขับเพื่อนๆครับ โอ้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  <laughs> ดินแน่นอยู่พี่น้อง ดินแน่นอยู่ครับ เคลียร์เศษไม้ก่อนครับนี่